เป็นข่าวร้ายของคนกรุงเทพนะครับที่คาดหวังว่าจะมีโอกาสเลือกผู้บริหารกทมเป็นของตัวเองหลังจากที่พลเอกประยุทธ์รัฐประหารและตั้งพวกตัวเองคือคุณอัศวินขวัญเมืองยึดกรุงเทพเป็นระยะเวลาเจ็ดปีนะครับในสุดวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นท่ามกลางการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆหรือผู้สมัครต่างๆไม่ว่าจะเป็นคุณชัชชาติสิทธิพันธ์หรือว่าพรรคประชาธิปัตย์ที่จะเสนอคนเป็นผู้ว่ากทมเป็นตัวแทนของประชาชนซึ่งมาจากประชาชนเลือกหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ตั้งคุณอัศวินตามอำเภอใจของตัวเองมายึดกรุงเทพเป็นระยะเวลาเจ็ดปีวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นพลเอกประยุทธ์ได้ประกาศแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่ยอมให้คนกรุงเทพมหานครมีโอกาสในการเลือกผู้ว่าของตัวเองเช่นเดียวกับสมาชิกสภากทมซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ประกาศอย่างไม่เป็นทางการแล้วว่าจะไม่ยอมให้คนกรุงเทพมีโอกาสเลือกสมาชิกสภากทมเป็นของตัวเองดังนั้นประเทศไทยในเวลานี้โดยเฉพาะคนกรุงเทพซึ่งมีคนอยู่ราวๆสิบร้อยสิบล้านคนนั้นผู้ว่ามาจากประยุทธ์ตั้งส่วนสภากทมมาจากอนุพงษ์ตั้งนะครับย้ำว่าณเวลานี้เจ็ดปีแล้วที่ประยุทธ์ตั้งผู้ว่ากทมตามใจชอบและเจ็ดปีแล้วที่อนุพงษ์ตั้งสภากทมตามใจชอบเพราะฉะนั้นเป็นเจ็ดปีที่ ไม่มีการตรวจสอบแต่อย่างใดนะครับการประกาศของพลเอกประยุทธ์ที่จะไม่ให้มีการเลือกตั้งกทมในวันนี้นั้นเป็นการประกาศที่ค่อนข้างประหลาดเพราะว่าเป็นการประกาศหลังจากที่อัศวินขวัญเมืองเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลแน่นอนว่าการเข้าไปนั้นเป็นเรื่องของการประชุมสบคนะครับแต่ว่าในภาพที่ออกมานั้นถือว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ที่คนซึ่งพลเอกประยุทธ์ตั้งเป็นผู้ว่ากทมและสังคมไม่ค่อยพอใจการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมปัญหาต่างๆนานาคำพูดในตำนานว่าน้ำท่วมเพราะว่ากุญแจประตูระบายน้ำหายนั้นคนกรุงเทพยังไม่ลืมดังนั้นเมื่อผู้ว่าอัศวินเข้าไปและประยุทธ์ออกมาบอกว่าไม่ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมขอให้คนกรุงเทพรอไปจนถึงปีหกห้านั้นมันกลายเป็นเหมือนกับคำประกาศของพลเอกประยุทธ์ที่จะยืนยันให้อัศวินขวัญเมืองซึ่งประยุทธ์ตั้งเองนั้นครองกรุงเทพไปอีกอย่างน้อยจนถึงกลางปีหน้านั่นเท่ากับว่าเกือบเจ็ดปีที่คุณอัศวินนั้นยึดกรุงเทพนะครับนานกว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งแทบทุกคนทั้งที่ผลงานเป็นอย่างไรคนกรุงเทพรู้อยู่แก่ใจเองทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าไม่มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือลักษณะของการปกครองตามใจชอบที่อยากจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าหรือไม่ขึ้นอยู่กับเวรกรรมของคนไทยว่าประยุทธ์จะยอมหรือไม่เมื่อไม่ให้เลือกก็ไม่มีการแถลงเหตุผลอย่างเป็นทางการแต่ในแง่การเมืองเขาประเมินกันอย่างนี้ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นการเลือกตั้งผู้ว่าขึ้นอยู่กับความพอใจของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐหรือคนของรัฐบาลมีโอกาสจะชนะการเลือกตั้งหรือไม่นะครับและแคนดิเดตที่พรรคพลังประชารัฐหรือรัฐบาลต้องการจะส่งไม่ว่าจะเป็นคุณจักรทิพย์ก็ดีนะครับหรือว่าคุณณรงค์ศักดิ์ผู้ว่าหมูป่าก็ดีนั้นดูเหมือนแต่ละคนน่าจะค่อยๆถอดใจไปทีละรายด้วยเหตุผลต่างๆนานาการเช่นคุณจักรทิพย์นั้นเชื่อกันว่าถอนตัวเพราะหวังจะมีตำแหน่งใหญ่กว่าตำแหน่งผู้ว่าส่วนคุณณรงค์ศักดิ์นั้นยังไม่ตอบรับนะครับแต่ว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ประกาศว่าจะไม่ให้มีการเลือกตั้งจนกลางปีหน้านั้นก็คงไม่ต้องรีบตอบรับแล้วบอกว่าขอเวลาในการปรึกษาครอบครัวคำถามคือถ้าคุณณรงค์ศักดิ์มาแล้วมั่นใจว่าจะชนะนั้นน่าจะเป็นปัจจัยพลเอกประยุทธ์ยอมเร่งให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าแต่ว่าเมื่อไม่มีการเร่งให้เลือกตั้งก็แปลว่า พรรคพลังประชารัฐเองหรือรัฐบาลเองนั้นหรือแม้กระทั่งคุณณรงค์ศักดิ์เองนั้นอาจจะประเมินออกว่าตัวเองหากลงนั้นก็โอกาสจะชนะค่อนข้างน้อยดังนั้นเตะถ่วงการเลือกตั้งออกไปก่อนนะครับนี่คือสิ่งที่หลายคนประเมินกันนะครับการเตะถ่วงการเลือกตั้งผู้ว่าพลเอกประยุทธ์และพวกเสียอะไรหรือไม่คำตอบคือไม่เสียเพราะว่าก็เท่ากับปฏิบัติการยึดกรุงเทพเหมือนกับยึดประเทศไทยหลังรัฐประหารด้วยกระบอกปืนห้าเจ็ดนั้นการยึดใช้กระบอกปืนยึดกรุงเทพนะครับผ่านการเลือกผู้ว่าโดยคุณประยุทธ์และการเลือกสภากทมโดยคุณอนุพงศ์ซึ่งก็เท่ากับให้กรุงเทพนั้นเป็นองค์กรซึ่งไม่มีการตรวจสอบโดยพลเอกประยุทธ์และพวกนั้นก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับแปลความต่อไปก็คือตราบใดก็ตามที่ไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่าแปลว่าพวกประยุทธ์จะคุมการบริหารกทมและจะคุมการบริหารสภากรุงเทพตั้งคนแก่อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ซึ่งหลายคนไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรเป็นสภาตายางอ้างว่ามีไว้เพื่อตรวจสอบผู้ว่ากทมแต่ความเป็นจริงไม่เคยตรวจสอบนอกจากการที่จะไม่เคยตรวจสอบนะครับมีรายงานว่าโพลหรือการสำรวจความเห็นคนของรัฐบาลเองนั้นความนิยมของคนต่อคนของรัฐบาลในระดับผู้ว่านั้นก็ค่อนข้างตกต่ำสวนทางกับงบประมาณกทมมีงบเกือบแสนล้านนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมานั้นใช้เงินของประเทศเงินของประชาชนไปแล้วนะครับเฉพาะงบกทมเนี่ยก็หลายแสนล้านนะครับเฉพาะงบรายปีอีกสามล้านล้านดังนั้นเมื่อไม่มีการตั้งผู้ว่าที่ประชาชนเลือกก็แปลว่าพวกประยุทธ์นะครับและพวกอนุพงศ์ในผู้ว่าและในกทมสภากทมนั้นจะยึดกทมเป็นของตัวเองตามอำเภอใจต่อไปต้องย้ำนะครับว่าเวลาผมบอกว่าผู้ว่าหมูป่านั้นน่าจะไม่ชนะในการเลือกตั้งผู้ว่านั้นไม่ได้เป็นการพูดในการในเชิงของการด้อยค่านะครับอย่างที่สื่อเชียร์รัฐบาลหรือเพจเชียร์รัฐบาลเอาไปปั่นนะครับเวลาผมบอกว่าผู้ว่าหมูป่าน่าจะไม่ชนะมาจากการประเมินสามสถานการณ์สถานการณ์ที่หนึ่งคือตัวผู้ว่าหมูป่ายังเป็นข้าราชการอยู่นะครับยังไม่เคยลงพื้นที่กทม ข้อที่สองคือท่านไม่มีทีมงานคำว่าท่านไม่มีทีมงานไม่ได้แปลว่าด้อยค่าท่านแต่ว่าท่านเป็นข้าราชการความเป็นผู้ว่านั้นไปไหนไม่ต้องมีทีมงานแต่ถ้าจะเป็นผู้ว่าจำเป็นต้องมีทีมงานณเวลานี้คู่แข่งของท่านคือชัชชาติมีเรื่องของทีมงานแล้วสุชัชวีบอกแล้วว่ามีทีมงานถ้าผู้ว่าหมูป่ามาทีมงานจะเป็นใครและข้อสามนะครับผู้ว่าหมูป่าถ้าขึ้นมาเป็นผู้ว่าชิงตำแหน่งจริงๆในการหนุนของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรใครจะเชียร์ท่านพลังประชารัฐที่หนุนท่านนั้นจะเอาศิระเจนจาคะมาเชียร์ท่านอย่างนั้นหรือพลเอกประวิตรจะเป็นคนมาเชียร์อย่างนั้นหรือหรือจะเอาคุณธรรมนัสมาเดินสายหาเสียงให้ผู้ว่าหมูป่าอย่างนั้นหรือหรือจะเอาคุณปรินาเอาคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์มาเดินสายหาเสียงให้ผู้ว่าอย่างนั้นหรือดังนั้นคำถามเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่เส้นทางของการให้ผู้ว่าหมูป่าเป็นตัวแทนรัฐบาลในการยึดกรุงเทพหลังจากคุณอัศวินนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและผมเชื่อว่าเรื่องนี้ผู้ว่าหมูป่าน่าจะประเมินออกว่าการเป็นผู้ว่ากรุงเทพนั้นรัฐบาลเอาท่านไปใช้มากกว่าจะใช้ท่านให้ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนดังนั้นผู้ว่าหมูป่านะครับผมมั่นใจว่า ท่านไม่น่าจะสมัครชิงผู้ว่ากทมนะครับท่านเป็นผู้ว่าแบบนี้นะครับประชาชนชื่นชมท่าน แต่ถ้าท่านออกมาเป็นผู้ว่ากทมสมัครนะครับถ้าท่านสมัครแล้วได้นะครับ รองผู้ว่ากทมจะเป็นใครจะเป็นคุณศิระไหมจะเป็นคุณเสกสกลไหมจะเป็นคุณปรินาไหมเพราะคนเหล่านี้คือคนของพลังประชารัฐซึ่งหนุนท่านเข้ามาหรือจะเป็นกลุ่มกปปสไหมนะครับข้อที่สองคือนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับการทำงานต่างๆในระยะยาวจะเป็นอย่างไรหากท่านแพ้เลือกตั้งผู้ว่ากทมท่านจะกลับไปเป็นผู้ว่าที่ปทุมหรือเปล่านะครับถ้ากลับไปสังคมจะมองอย่างไรนี่คือคำถามหลายข้อนะครับดังนั้นสำหรับคนที่รักผู้ว่าหมูป่าจริงๆไม่ใช่หวังเอาท่านมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการสืบทอดอำนาจพลเอกประยุทธ์ฟังคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ไว้นะครับคุณพนิษฐ์เนี่ยเป็นสสกทมเก่าแก่ออกมาพูดแบบนี้ว่ากทมเนี่ยควรจะบริหารบนการยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะครับณเวลานี้นะครับพลเอกประยุทธ์นะครับหรือว่าเครือข่ายต่างๆนั้นทำเหมือนกับว่ากทมนั้นเป็นมรดกของคสช.นะครับทำให้เกิดการที่รัฐบาลที่เคยชินกับการสืบทอดอำนาจนั้นไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมต่างๆแล้วก็คุณพนิษฐ์บอกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์น่าจะประเมินว่าตัวเองจะแพ้หลุดลุ่ยหลังโพลทุกสำนักฟันธงว่าฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลชนะไม่เห็นฝุ่นนะครับดังนั้นรัฐบาลประเมินว่าถ้าแพ้เลือกตั้งผู้ว่ากทมการเสียฟอร์มทางการเมืองก็จะหายนะดังนั้นคุณพนิษฐ์ประเมินถูกนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ในระยะอันใกล้นั้นคงจะไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมตราบใดที่ไม่มีโอกาสชนะหรือสุดท้ายถ้าไม่มีทางเลือกก็จะยอมปิดหูปิดตาเพื่อถืออำนาจและผลประโยชน์มหาศาลในกทมอันเกิดจากมรดกคสช.ต่อไปดังนั้นถ้าเป็นที่อย่างที่คุณพนิษฐ์พูดนั้นพลเอกประยุทธ์จะไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งตราบใดที่ตัวเองมั่นใจว่าคนของตัวเองจะชนะนะครับซึ่งก็แปลว่าในมุมมองพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนั้นผู้ว่าหมูป่าเป็นเพียงจิ๊กซอว์ในการสืบทอดอำนาจคสช.ที่เปลี่ยนจากพลเอกพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่าหมูป่าเท่านั้นเองซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าคนที่มีศักดิ์ศรีอย่างผู้ว่าหมูป่าไม่น่าจะยอมลดตัวเป็นแค่จิ๊กซอว์เบี้ยหมากทางการเมืองให้กับรัฐบาลในเวลานี้นะครับ
ในเรื่องของการยื้อการเลือกตั้งผมไม่ได้ยื้ออะไรทั้งสิ้นนะนะจนกว่าจะพร้อมก็อาจจะเร็วอาจจะช้าก็เดี๋ยวดูอีกทีนะผมจะยื้ออะไรไปทำไมอ่ะ ใช่ไหมไม่เกี่ยวอะไรกับผมทั้งสิ้นอ่ะนะอืม มีอะไรอีกไหม นายกก็ไม่ได้หยุดอ่ะ
ระยะเวลาที่ท่านนายกเคยบอกอะค่ะว่าสถานการณ์การเลือกตั้งผู้ว่ากทมอยากจะรอให้เหตุการณ์บ้านเมืองสงบ
นั่นแหละก็ประมาณกลางกลางปีไม่เกินกลางปีนี้แล้วมั้ง เนาะ กลางปีอ่ะปีไหนอ่ะ ปีนี้มันกลางปีเปล่า ก็กลางปีหน้าสิจ๊ะ ไม่เกินนั่นแหละผมว่า
ที่เขาเปิดตัวมาตอนนี้ท่านมองคุณสมบัติยังไงนะคะว่าที่ผู้สมัครทั้งสอง
เขาเขามีอยู่แล้วในคุณสมบัติการสมัครผู้ว่าเขามีเป็นข้อๆอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าต้องไม่มีโทษไม่มีคดีไม่มีอะไรก็แล้วแต่ว่าไป นะครับคุณสมบัติเขากำหนดไว้ตามระเบียบอยู่แล้วเพราะกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่เอ่อเป็นอิสระใช่ไหม นะเราไปยุ่งเกี่ยวมากไม่ได้อยู่แล้วเขามีกฎหมายของเขาเรื่องสเปคผู้ว่ากทมคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็ต้องทำเพื่อประชาชนและทำให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะในสิ่งที่มันจะต้องกระทำนะ
เราพวกกันเดี๋ยวบอกบอกคนแรกเลย ท่านท่านผู้ว่าครับประเมินกระแส ของผู้สมัครต่างๆยังไงบ้างครับตอนนี้
สรุปว่าจะได้ข้อสรุปวันไหนคะท่าน
มองดูมีการออกมาเปิดตัวเปิดผู้สมัคร
อ๋อไม่มีความเห็นถ้าความเห็นเป็นส่วนตัวไม่มี ถามเรื่องอื่นถามไหมที่งานเกี่ยวข้องแต่ถามความเห็นไม่มี
อาจะถามว่าการหารือตรงนี้ฮะ หน่วยงานไหนจะเป็นคนบอกว่าช่วงไหนควรไม่ควรเลือกเมื่อไหร่อย่างไร
ไม่มีครม.ไงอ๋อ ถ้าถ้าทั้งสองฝ่ายเห็นว่าสมควรพร้อมแล้ว นะครับก็เสนอเข้าครม.ทางมหาดไทยจะหารือกับ ทางกกต.นะครับว่า สมควรที่จะเสนอครม.อย่างไร ทำแบบคราวที่แล้วเนี่ย
จะเอาเลือกตั้งที่ว่ากทมก่อนเลยใช่ไหม
ก็แล้วแต่เนี่ยท่านท่านอย่าพูดอย่างนั้นไม่ได้ คนที่ตัดสินใจนั้นคือคือครม.นะครับเราก็จะให้ข้อมูลไป
ต้องสกกับผู้ว่ากทมต้องเลือกตั้งพร้อมกันหรือเปล่า
โดยสกผู้ว่าพร้อมกัน แต่สขนี่โดยกฎหมายก็ท่านก็ทราบดีว่า ยังไม่มีข้อยุตินะครับเรื่องสข ก็น่าจะเป็นผู้ว่ากับ สก
ท่านขาหารือกับกกตแล้วนำเรียนครม.ได้ภายในเดือนนี้ไหมคะ
เออแต่คุณอย่าพูดอย่างนี้เลยครับผมอธิบายความก็คุณก็จะมาเขียนนี้ผมก็ไม่ตอบละ หารือก็เป็นหารือเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเดือนนี้อะไรนี้ผมไม่ตอบเพราะไม่ใช่ไม่ใช่กิจที่จะไปตอบ มันต้องหารือ มีอะไรอีกไหม
ค่ะ
ถามความเห็นส่วนตัวอีกดิ ใครจะมา
ถ้าไม่ตอบ
จะไปตอบ